เดี๋ยวเรามากดตรงคำว่า Cash Out นะในกรอบสีแดงกดเข้าไปเลย ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีช่องทางให้เราเลือกถอนเงินนะครับ ช่องทางที่1เนี่ยจะเป็น Skrill นะครับ ช่องทางที่ 2 ก็จะเป็นในส่วนของการ donate นะครับผม แล้วก็จะเป็นในส่วนของ gift card นะครับที่เพิ่มเข้ามาใหม่ ก็จะเป็น True Money Wallet Shopee Pay และก็ในส่วนของ Grab นะครับ Starbucks นะครับผม อันนี้น่าจะเป็นการเติมเกมเนาะ ไม่รู้ว่าเอาไปเติมเกมอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็เป็น Family Mart Thailand นะครับ Lazada Thailand แล้วก็เป็น Lotus ของ Thailand นะครับ มี Central Group ของ Thailand ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูที่รายการแรกนะครับสำหรับ True Money Wallet ต้องใช้ยอดเงินขั้นต่ำเท่าไหร่ในการแลกเนาะในการแลกรางวัล True Money Wallet เนี่ยก็จะเริ่มต้นที่ 150 บาท ให้เราอ่านเงื่อนไขในการแลกด้วยด้านล่างนะครับว่าเวลาเราแลกรายการ 150 บาทเนี่ยมันจะมีการหักค่าธรรมเนียมด้วยอยู่ที่ 25% ของรายได้ที่เราทำการเติมเข้าไปที่ True Money Wallet นั่นเอง ก่อนการแลกเงินนะครับก็ดูก่อนว่ามันคุ้มหรือเปล่านะครับสำหรับตัว Shopee Pay นะครับอันนี้เนี่ยเราสามารถแลกได้เหมือนกันอยู่ที่ 200 ถึง 1,000 บาท ในการแลก Shopee Pay นะครับเราสามารถเติมเข้าบัญชี Shopee Pay ของเราได้นะครับผมแล้วก็ทำการโอนเงินเข้าในส่วนของบัญชีธนาคารได้เหมือนกันสำหรับ Shopee Pay หรือว่าเราจะเอาไปซื้อของในส่วนของแอป Shopee ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็สามารถลองเลือกดูได้นะว่าจะทำการแลกรูปแบบไหนนะครับแล้วก็เป็น Grab นะ Grab จะเริ่มต้นที่ 100 นะครับแล้วก็ Starbucks นะครับ100 เหมือนกันถึง 1,500 บาทนะแล้วก็เป็นในส่วนของการเติมเกมนะครับผม 100 ถึง 500 บาทนะครับ Family นะครับ100 บาทนะครับผมแล้วต่อไปก็จะเป็น Lazada นะ250 ถึง 1,000 บาท Lotus นะครับ200 ถึง 1,000 นะ Central นะครับก็จะเป็นในส่วนของ 200 ถึง 1,000 เหมือนกัน วิธีการแลกนะครับเดี๋ยวผมจะทดลองแลกดูในส่วนของ Shopee Pay ก่อนเลยแล้วกันเนาะเพราะว่ามันไม่โดนหักค่าธรรมเนียมในการเติมนะครับเดี๋ยวผมจะลองแลก200 แล้วกันนะเพราะว่าผมมีอยู่ที่ 1,200 บาท 65 นะครับเนี่ยครับตามนี้เลยจะลองแลกเป็น 200 แล้วกัน กดเลือกรายการ 200 นะครับแล้วก็กด Redeem Card ด้านล่างนะกดโอเคนะครับตรงนี้เนี่ยมันขึ้นเป็นในส่วนของ Google ขึ้นมานะครับกดไปที่ Google นะครับพอเรากดมาที่ Google นะครับผมมันก็จะบอกว่า Shopee Pay Thailand นะครับจำนวน 200นะครับก็กดเคลมตรงนี้เลยพอเราทำการกดเคลมเรียบร้อยแล้วนะครับผมมันก็จะขึ้นตรงนี้เลยนะครับกรุณาคลิกเพื่อดูบัตรของขวัญของคุณกดคลิกดูพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยก็ให้เรากดเติมเงินนะครับเพื่อที่จะรับเงินนะครับเข้าในส่วนของบัญชี Shopee Pay นะกดเติมเงินตรงนี้นะครับมันก็จะบอกว่าให้เราเนี่ยใส่หมายเลขโทรศัพท์นะครับเพื่อที่จะทำการเติมเงินเข้าไปที่ Shopee Pay ใครยังไม่ได้สมัครก็ไปสมัครก่อนได้เลย ส่วนใครที่สมัคร Shopee Pay เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็เข้าไปที่ Shopee Pay ของเรา แล้วก็ดูเบอร์ของเรานะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Shopee Pay กันก่อนนะครับว่าเบอร์ที่เราสมัคร Shopee Pay ไว้เนี่ยดูตรงไหนถ้าเราจำไม่ได้นะครับก็เข้ามาที่แอป Shopee นะครับแล้วก็กดไปที่เมนูฉันนะแล้วก็กดไปที่คำว่า Shopee Pay นะครับที่มันเขียนคำว่า My Wallet ตรงนี้นะครับ Shopee Pay กดเข้าไปพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะเป็นข้อมูลนะครับที่เป็น Shopee Pay ของเราทั้งหมดเลยนะครับก็จะมียอดเงิน การเติมเงิน การโอนเงิน สแกนจ่าย ถอนเงิน โอนไปยังธนาคาร แล้วก็เรียกเก็บเงินนะครับวิธีการดูเบอร์ของเราเนี่ยก็กดมาที่ฉันเหมือนเดิมนะครับตรงนี้เนี่ยมันก็จะขึ้นข้อมูลโปรไฟล์ของเรานะครับแล้วก็จะมีเบอร์ที่เรากรอกไว้เราก็ดูว่าเบอร์ที่ขึ้นต้นด้วยนี้จบด้วยนี้เป็นเบอร์อะไร ถ้าเราจำได้แล้วก็เอาไปใส่ แต่ถ้าจำไม่ได้อันนี้ผมก็ไม่รู้แหละว่าจะต้องทำอย่างไรนะ โอเคนะครับ ผมได้ทำการเติมไปเรียบร้อยนะครับผมมันก็ขึ้น redeem success เรียบร้อยแล้วนะครับ ปุ่มเติมเงินเนี่ยหายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการกากบาทปิดไปได้เลย จากนั้นนะครับผมตรงยอดเงินของเราเนี่ยมันก็ถูกตัดไปเรียบร้อยจำนวน 200 บาทเหลืออยู่ที่ 1,000 บาทนะครับต่อไปเราก็เข้าไปเช็คในส่วนของ Shopee Pay ของเราว่ายอดเงินที่เราทำการแลกไปเนี่ยมันทำการเข้าหรือเปล่านะครับตรงด้านบนนะครับ ตรงนี้ก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับผมในส่วนของ Shopee Pay นะครับ มีการเติมเงินสำเร็จนะครับ การเติมเงินจำนวน 200 บาทสำเร็จแล้ว ยอดเงินปัจจุบันของคุณคือ 200 บาทนะครับ อันนี้คือการแจ้งเตือนเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูเพิ่มเติมได้เลย อันนี้ผมเข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนของ Shopee Pay นะครับ เดี๋ยวลอง refresh ดูนะ โอเคนะครับจำนวนยอดเงิน 200 บาทเนี่ยก็เข้าบัญชีเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะเอาไปใช้ในการซื้อของต่างๆ ก็สามารถทำได้นะในส่วนของ Shopee Pay หรือเราจะทำการโอนเงินไปยังบัญชีธนาคารก็ทำได้เหมือนกัน อันนี้ก็อยู่ที่เราเลือกได้เลยนะครับ การเลือกเป็น Shopee Pay เนี่ยไม่มีการหักค่าธรรมเนียมเหมือน True Money Wallet 25% นะครับ ก็สามารถเลือกเป็น Shopee Pay ได้ ใครสนใจก็ลองไปสมัครเล่นดูได้เลยสำหรับการถอนเงินเนี่ยถือว่าเร็วมากๆนะครับผมแลกปุ๊บก็สามารถกดเคลมเติมเงินเข้า Shopee Pay ได้เลย ใครที่อยากจะลองถอนเงินก็ทำตามคลิปนี้ได้นะสำหรับ Shopee Pay ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ